สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนจาก Tokufo นะครับผมหรือที่รู้จักกันในนามพามทอยนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาชี้แจงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ Tokufo ว่าเอ้ยมันหายไปไหนอะไรยังไงซิอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะมาชี้แจงและจะพูดถึงว่าอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับ Tokufo ก็ก่อนอื่นนะฮะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการที่พวกเราหายไปไหนกัน เราเคยบอกไปบ่อยๆว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยเหมือนเป็นเหมือนแบบช่อง toku ต่างๆต่างๆต่างๆเนี่ยช่องต่างๆเนี่ยมาช่วยกันทำ Tokufo นะฮะซึ่งแต่ละคนก็มีช่องของตัวเองทำของตัวเองนู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเรื่องการนัดหมายมาเจอกันบางคนก็มีงานประจำบางคนก็ทำนู่นทำนี่จนทำให้แบบเราไม่สามารถมาเจอกันได้บ่อยๆหรือมาถ่ายคลิปกันได้บ่อยๆอันนี้คือในส่วนของรายการที่เป็นรายการที่มีช่องอื่นๆมาแจมอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นประมาณนี้คือทุกคนไม่ค่อยว่างกันในส่วนของตัวข้อมูลเนี่ยที่ไม่มีออกมาเพราะเนื่องจากตัวคนแปลเองหรือคนหาข้อมูลเองไม่ค่อยว่างนะฮะและตัวผมก็มีงานส่วนตัวด้วยและเราจะทำยังไงกันต่อไปเราได้ประชุมกันมาได้สักพักแล้วและก็ตัดสินใจแล้วว่าเอ้ยเราจะทำต่อและจะแก้ปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นยังไงก่อนอื่นนะครับผมเราจะแก้ปัญหาโดยการที่สำหรับตัวข้อมูลของ Tokufo นะฮะ workflow การทำงานของมันเนี่ยก็คือหาข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลและก็นำมาแปลจากนั้นก็นำมาพากย์และตัดต่อซึ่งที่เราทำออกมาช้าหรือว่าหายไปนานเพราะมาตรฐานของเราตัวมาตรฐานของเราเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าเอ้ยถ้าข้อมูลมันมันไม่เยอะพอมันไม่แบบทำให้คนดูได้อะไรที่มันนอกเหนือจากในซีรีส์ที่มันเคยพูดมาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่บางบางข้อมูลเนี่ยเฮ้ยเราทำเสร็จละแต่เราพอพากย์พออ่านปุ๊บมันไม่โอเคอะเราก็ตัดทิ้งมันก็จะแบบมีมาตรฐานอยู่นะฮะแล้วก็ส่วนของการตัดต่อเนี่ยการตัดต่อข้อมูลเนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานอีกเหมือนกันนะฮะซึ่งมันทำให้ทุกอย่างมันดูแบบวุ่นวายไปหมดทำให้มันออกมาช้าและพอพวกผมไม่มีเวลาทำเนี่ยมันก็ไม่มีคลิปเลยซึ่งการแก้ปัญหานะตอนนี้คือในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผมและพรรคพวกที่ทำ Tokufo ที่เป็นข้อมูลเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลได้พากย์ได้ตัดต่อตุนคลิปเอาไว้ณตอนนี้ห้าคลิปแล้วในส่วนของข้อมูลเนี่ยมีประมาณสิบกว่าข้อมูลนะครับที่ยังไม่ได้พากย์ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนในการตุนคลิปทั้งหมดสิบกว่าคลิปเนี่ยเพื่อเอาไปลงให้มันมีอย่างต่อเนื่องทุกๆอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์ทุกๆสัปดาห์อะไรประมาณนี้ในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยก็จะเริ่มปล่อยละก็ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเนี่ยจะหายไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะทำข้อมูลเร็วขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าใน หนึ่งถึงสอง เดือนต่อจากเนี้ยเราจะตุนคลิป Tokufo ที่เป็นข้อมูลเอาไว้นะฮะให้ได้ให้ได้อย่างน้อยสิบเอ็ดคลิปและไอ้ตัวสิบเอ็ดคลิปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะลงได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยแหละแล้วในระหว่างที่เราลงไอ้สิบเอ็ดคลิปเนี่ยเราก็จะตุนคลิปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อจะให้มันมีคลิปลงนะครับผมอันนี้คือในส่วนของข้อมูลนะต่อไปในส่วนของรายการต่างๆเราจะพูดถึงรายการสำคัญอย่าง Tokufo Lab ก่อนนะฮะ Tokufo Lab ตอนนี้เนี่ยเราจะจบ Tokufo Lab ในตอนที่สิบซึ่งสามตอนที่เหลือเนี่ยของ Tokufo Lab เนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะครับก็คือรอปล่อยอย่างเดียว Tokufo Lab จะมีต่อไหมอันนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยซึ่งขอบอกว่ามีต่อแต่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อรายการ นะฮะเป็น Hobby Lab ซึ่งการที่มันเป็น Tokufo Lab เนี่ยมันก็จะจำกัดวงอยู่ที่ของเล่นที่เป็นสายโทคุ ซึ่งตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะเอาตรงๆ คือมันค่อนข้างจะตันนะฮะพอตันปุ๊บเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ เพื่อเป็นการขยายกลุ่มคนดูนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนชื่อเป็น Hobby Lab และของที่จะนำมา modify หรือมาแกะกลไกเนี่ยก็จะหลากหลายมากขึ้น ที่ไม่ใช่มีแต่ของเล่นที่เป็นโทคุซัตสึนะครับอ่ะโอเค นี่ก็จบไปสำหรับ Tokufo Lab แล้วนะครับ ส่วนรายการอื่นๆเนี่ย อันนี้เรายังไม่ได้วางแผนเพราะว่าด้วยที่ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันของประเทศเราตอนนี้นะฮะจึงทำให้อาจจะยังไม่สามารถมารวมตัวถ่ายงานกันได้นะครับ ก็จะขอเลื่อนไปก่อน ก็รายการที่จะมีลงณตอนนี้นะครับ ก็จะมีทาง Tokufo Lab กับตัว Tokufo ที่เป็นข้อมูลนะครับผมต่อไปเราจะมาอัปเดตนิดหนึ่งนะครับผมตอนนี้เนี่ยทางตัวผมเองนะครับผมกำลังจะทำสตูดิโอขึ้นมา ซึ่งเป็นสตูดิโอเอาไว้ถ่ายงานนู่นถ่ายงานนี่และก็เราจะนำรายการต่างๆของ Tokufo เนี่ยไปถ่ายในสตูของเราเองด้วย เพื่อจะให้มันดูเป็นรายการที่แบบที่ยังเหมือนเดิม แต่ว่าดูดีมากขึ้นดูมันแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นทางการมากขึ้นนะฮะ คือทางพวกผมเนี่ยตั้งใจจะพัฒนาช่อง Tokufo ให้ไปอีกระดับหนึ่ง ภายในปีนี้น่าจะได้เห็นสตูกันนะครับผมแล้วก็ได้น่าจะได้มาถ่ายในสตูกันจริงๆนะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปสำหรับทางพวกผมเองก็ต้องขออภัยนะฮะที่ห่างหายและทิ้งคนดูกันไป เราจะมาพบกันใหม่นะฮะในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะครับจะเริ่มลงคลิปปล่อยคลิปละและหลังจากนี้ก็น่าจะสบายขึ้นนะเพราะว่าตัวผมเองที่เป็นคนบรรยาย Tokufo แล้วก็ตัดต่อเนี่ยก็จะมีทางคนช่วยละนะก็ไม่ได้ทำคนเดียวละก็จะสบายมากขึ้นนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็หมดลงแล้วนะครับสำหรับการมาประกาศอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า